โอ้โห เร่งเครื่องน่าดูเลยครับ กำลังจะเข้าราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ทำความเร็วได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีขบวนที่ต้องหลีกแล้วนะครับ ไปครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวลงรถครับ อ้าว
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว
อ๋อพี่น้อง
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพ
<laughs> โชคดีครับพี่ น้อมสวัสดีพี่ ไว้เจอไว้เจอกัน
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายบนสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเสมียนและสถานีโพธารามสถานีโพธาราม
บ๊ายบายพี่ ก็พี่หนอบเดินทางกลับ โอ้โหเสียงเครื่อง พี่หนอมก็เดินทางกลับหนองปลาดุกนะครับ อ๋อขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ